สวัสดีครับวันนี้พบกับนะครับช่อง YouTube ชาอาสานะครับกดฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
อันนี้ผู้คนกำลังรอรอรอส่งหลวงตา รอส่งหลวงตาก็เยอะอยู่นะคะ แชร์ไปไหนดีล่ะ แชร์อย่าอย่าเพิ่งแชร์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวขอทดสอบก่อน ขอทดสอบการไลฟ์สดตอนเช้าก่อน ภาพชัดไหมคะสะดุดไหม เวลาเวลาเลื่อนนี้สะดุดไหม เวลาเลื่อนกล้องนี้จะเบอร์เบอร์อยู่เนาะ อากาศดีมากค่ะ มีแสงแดดอากาศกำลังเย็นพอดี อากาศเย็นสดชื่น อันนี้ เวลาลองเลื่อนกล้องดูนี่มันจะเบลอไหมคะ ไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์ถึงหนึ่งชั่วโมงไหมนะ ว่าจะไลฟ์ตอนเพื่อนออกเพื่อนออกแล้วก็ จะสิ้นสุดแล้วก็จะไปไลฟ์สดอีกทีหนึ่งตอนอยู่กลางทาง ได้ไหม อันนี้หลวงตาเดินออกมาแล้วนะคะ นี่หลวงตากำลังออกมานะคะ หลวงตากำลังออกมา ว่าจะไลฟ์สดช่วงหลวงตากำลังเดินออกออกจากวัดนะคะ แล้วก็จะไปเก็บไลฟ์สดอีกทีหนึ่งตอนอยู่กลางทาง หลวงตามาแล้วนะคะ หลวงตากำลังจะออกจาริกธุดงค์ต่อไป นะคะ ออกตั้งแต่เช้า มีพระมีพระจาก พระต่างประเทศนะคะติดตามด้วย ค่ะ ผู้คนก็รอส่งเยอะอยู่นะคะ คนรอชม ขอบคุณค่ะ เราจะ ส่งหลวงตาด้วยกันที่ วัดศรีมงคลมังคลารามนะคะ <laughs> ค่ะ ท่านไม่ให้โน้มตัวลงนะคะ ต้อง พนมมือเฉยๆนะคะ นี่
ตัวลงมานะครับไม่ต้องโน้มนะครับ
ท่านผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้า <laughs> นึกถึงเลยนึกถึง
ตัวตรงๆนะครับไม่ต้องโน้มครับ ไม่ต้องโน้มไม่ต้องโน้มจับน้ำจับน้ำด้วยคุณยาย จับน้ำจับน้ำประเคนประเคนถวาย
<laughs> โดยธรรมชาติ คนก็จะก้ม ก็มีเจ้าหน้าที่ตามเยอะอยู่นะคะวันนี้ ค่อนข้างเยอะอยู่
ต้องโน้มตัวลงมานะครับไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับไม่ต้องโน้มครับไม่ต้องโน้มไม่ต้องโน้มครับ
ผู้คนเวียงตามเยอะอยู่นะคะ
ไม่ต้องโน้มไม่ต้องโน้ม
<laughs>
ตัวตรงตัวตรง
นั่งทับผ้า
เหยียบผ้าให้ไม่ได้ไม่ต้องโน้มตัวลงมาครับ
<laughs> คุณป้านั่งทับ นั่งทับผ้า ค่ะ อย่าเอาหมวกวางให้ท่านเหยียบนะคะ ท่านไม่เหยียบ ไปตั้งยังไงอ่ะ ว่าจะไลฟ์สดตอนที่เพื่อนเดินออกแค่นั้นเด้
จับน้ำถวายด้วยครับจับน้ำประเคนยกได้ยกเลยนะครับยกได้ยกก็เลยนะครับของที่จะถวายยกได้ยกเลยครับยกหมดทั้งขันเลยครับ
มีเจ้าที่ตำรวจคอยติดตามอยู่ห่างๆด้วยนะคะ
ยกเลยครับยาคูยกขึ้นเลยครับ
แต่ที่ชื่อคอมเมนต์เลยนะครับ
ยกขึ้นยกเลยนะครับยกรอประเคนครับ
แต่ที่ชื่อคอมเมนต์ ยังไง เดี๋ยวกำหนด โอ้ยไปตรงไหนอ่ะ
ยกรอถวายเลยนะครับยกประเคนรอถวายเลยนะครับไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับไม่ต้องโน้มตัวลงมา
รายงานนำออกกำหนดอะไรไม่
ไม่ต้องโน้มนะครับไม่ต้องโน้มไม่ต้องโน้ม ท่านเหยียบผ้าให้ไม่ได้ครับไม่ต้องโน้ม
แตะค้าง
ไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับ
ว่าจะสิ้นสุดแล้ว ว่าจะว่าจะจบการไลฟ์สด
ต้องโน้มตัวลงมานะครับไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับผ้าปูเลยคุณพ่อไม่ต้องโน้มตัวลงมา
ถึงจุดนี้แหละถึงจุดที่เพื่อนจะออก
การโน้มมา ก้มคืนก้มคืน
ยาวไม่ไม่ได้แล้ว เอาแค่นี้ก่อนนะ ยาวไม่ได้จริงๆ แตะยังไง อนุญาตกำหนดให้อยู่หมดเวลาซ่อนในช่องอะไรไหมคะ มันไม่มีแบบนั้นเลยเด้ ไปตั้งตรงไหน ไม่เป็น คนหมดตรงนี้แล้วนะว่าจะสิ้นสุดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะ ท่านไปแล้วนะคะ ท่านออกจากวัดไปแล้ว
จังหวัดหนองคาย